นี่คืออ่าวประจวบคีรีขันธ์นะครับผม ตรงนี้เป็นช่วงทางเหนือของอ่าวประจวบนะ อ่าวนี้ก็จะยาว ไปตามนี้เลยนะครับ โค้งไปยันด้านโน้นเลย ที่เรายืนถ่ายนี่ช่วงเหนือเหนือ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายช่วง วัดที่อยู่ด้านบนนะครับจะไม่ได้ขึ้นไปด้านบน กว้างมากเลยนะครับอ่าว เดี๋ยวไปดูจุดต่อไปกันนะครับผม ตรงนี้ก็เป็นช่วงกลางกลางอ่าวนะครับ มองไปด้านซ้ายก็เป็นแบบนี้ ถ้าเรามองไปตรงกลางก็เป็นแบบนี้ครับผม สวยๆงามๆแบบนี้เลยลมเย็น ครับก็มองไปด้านขวาก็อย่างนี้เลยครับ แวะมาเก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆได้รับชมวิวสวยๆกันครับที่อ่าวประจวบ เดี๋ยวเราไปตรง วัดที่อยู่ลิบๆนู้นนะครับจะไม่ได้ขึ้นไปด้านบนนะ จะไปตรงอ่าวนะครับผม อ่าวประจวบคีรีขันธ์นะครับ ตรงนี้คือตรงหน้าอ่าวประจวบคีรีขันธ์นะครับ ซึ่งเป็นตรงกลางเลยนะ ตรงกลางอ่าว บรรยากาศก็แบบนี้เลยครับตอนนี้ตอน บ่ายโมงนะ แดดแรงๆนะคลื่นแรงๆลมแรงๆ ก็จะเห็นเป็นสภาพนี้เลยนะครับผมอ่าวประจวบ ตรงนี้เป็นไฮไลท์ของหาดประจวบนะครับด้านหน้ามีสะพานปลา สะพานยาวไกลๆตรงนี้ นี่ก็เป็นบริเวณแถบหาด อีกมุมหนึ่งของหาดประจวบนะครับที่คนเข้ามาเที่ยวกัน วันนี้ก็พามาเที่ยวที่ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ ด้านหน้าก็คืออ่าวมะนาวยามเย็น ตอนนี้ก็5 โมงกว่าเกือบ6 โมง บรรยากาศก็เป็นแบบนี้เลย ชายหาดก็มีคนมาเดินเล่นอยู่นะ ด้านหน้านู้นก็เป็นอ่าวครับผม มีวิวทิวทัศน์สวยๆ คลื่นทะเลแรงๆ ประมาณนี้มันเย็นแล้วนะ ไม่มีแดด พาเพื่อนๆชมตรงนี้นะครับผม ชายหาดก็มีแนวต้นสน ยาวไปนู่นเลย สุดตรงนี้แล้วก็เป็นทิวเขา มันอาจจะมืดๆหน่อยนะ มันค่อยมีแสงนะครับผม ตรงนี้ก็เป็นทะเล ตรงนู้นก็เป็นแหลมเข้าไป ตรงนี้เป็นอ่าว เรียกอ่าวมะนาว มะนาวยามเย็นนะครับผม ข้างบนก็เป็น เตียงผ้าใบให้เช่า แล้วก็ร่ม ตอนนี้เป็นเวลาเย็นก็เลยปิดเก็บ ไม่มีคนมานั่งนะครับ มีโอกาสก็แวะมาเก็บบรรยากาศ ทะเลตอนเย็นๆ ให้ได้ชมกันนะครับผม ที่อ่าวมะนาวจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ บรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้เลย เงียบๆแบบนี้ พื้นทราย แล้วก็ทะเลครับ อ่าวก็กว้างเหมือนกันนะ ก็ยาวไปนู่นเลย ดูจากสายตาน่าจะประมาณ 2 กิโลได้ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาเก็บบรรยากาศแค่นี้ก่อนนะครับผม ชมวิวทิวทัศน์แล้วก็ ทะเลยามเย็นนะครับ ที่ประจวบคีรีขันธ์นะครับผม วันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ยามเย็นๆที่อ่าวมะนาว